เรามาแกะกล่องมอเตอร์ปั๊มน้ำกันนะครับโมนิก้า จากร้านคลินตันนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่ง นี่ประมาณนี้สภาพนะครับ นี่ สวยๆเลย ห่อ bubble นะครับ แล้วก็เป็น packaging ด้านใน แกะนะครับ แกะนะครับ อันนี้แกะเอาไว้เผื่อเวลา มีปัญหาส่งกลับนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแกะนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็อาจจะเป็นคลิปรันตัวเครื่อง เห็นไหม อันนี้เปิดแบบหงายท้องไว้นะครับ แกะเวลาแกะ ปึ๊บ แล้วก็คว่ำลง แบบนี้ ง่ายไหมวิธีแกะแบบนี้ ในกล่องเขาก็จะมีคู่มือนะครับโมนิก้าปั๊มหอยโข่งโมนิก้า รุ่น MO 350 นะครับ นี่ ร้านนี้ชัวร์ครับ ของคลินตันนะ นี่นะ ตัวปั๊มนะครับ โฟม ถุงพลาสติก แกะสดๆเลย นี่ ตัวตีนนะครับปึ๊บไม่มีถาดรองมาให้นะครับ ปึ๊บฟึบปั๊มรู1นิ้วนะครับ370 วัตต์ ใช้งานจริงรู้สึกมันพีคอยู่500 วัตต์นะที่ผมไปทำปั๊มแรงดันที่บ้าน อันนี้ซื้อตัวที่2ละใบพัดทองเหลืองนะครับด้านในเนี่ยเป็นทองเหลืองนี่ แต่ไม่แน่ใจว่าขดลวดข้างในเป็นอลูหรือเปล่าแต่ราคานี้น่าจะ อันนี้ปิดก่อน ปึ๊บ อันนี้ก็เอาไว้ทำล่อน้ำนะครับ ล่อน้ำเข้า อ่ะ nameplate ของตัวเครื่องนะครับโมนิก้า nameplate ของตัวเครื่องนะครับใครจะซื้อได้นะ เป็นปั๊มครึ่งแรงตัวนี้ปั๊มครึ่งแรง เปิด โอเคสวยๆเลยสภาพสวยๆ ต่อไปนะครับ จะทำการเสียบปลั๊ก ดูว่าทำงานไหม มีเสียง ของใหม่ ตอนเทสอย่าเปิดไว้นานนะครับ โอเค แจ๋ว เดี๋ยวต้องลองไปใช้ดู ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยลมนะครับ ดูดอากาศเข้าไปข้างใน เป่าออกครีบด้านข้าง โมนิก้า จัดไป จัดไป เนมเพจตัวเครื่องนะครับ ไซส์เล็กมากเลย ไว้ทำปั๊มอัตโนมัติที่บ้านนะครับ แจ๋วๆเลย